สำหรับใครนะครับที่มี midi keyboard แบบ bluetooth นะครับและอยากทำเพลงแบบไร้สายวิธีการ setup เป็นยังไง ไปดูกันได้เลยครับ และ midi keyboard แบบ bluetooth ในวันนี้ที่ผมจะเอามาใช้งานนะครับ ก็คือยี่ห้อ midiplus นะครับรุ่น akm สามสองศูนย์ แต่รุ่นนี้มี bt นะครับก็คือสามารถต่อแบบ bluetooth ได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เราเปิด bluetooth ก่อนเลยนะฮะตรงนี้ให้เราเลือกเป็นโหมดแบตเตอรี่นะครับอ่าสังเกตว่ามันจะมีไฟฟ้ากระพริบตรงนี้นะครับแปลว่าตอนนี้มันกำลังจะส่งสัญญาณบลูทูธแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ นี่เลือก Bluetooth device นะครับ แล้วก็เลือก Open Setting แล้วก็ไปที่ Add Bluetooth or Other Device นะครับ แล้วก็เลือกที่ Bluetooth เราก็จะสังเกตว่ามันมี ไอ สองขีดสามสิบสอง นะครับ ขึ้นมาให้เราคลิกนะครับ เพื่อทำการ connecting กัน นี่มันก็จะบอกว่าตอนนี้อุปกรณ์ของเราพร้อมใช้งานแล้ว กด Done ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูนะครับ ตรงนี้มันทำการจับคู่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆต้องมีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Loop MIDI นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้ Google Chrome นะครับ แล้วก็search คำว่า Loop MIDI นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เลือกเอ่ออันแรกเลยนะครับ Tobias นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลด Loop MIDI ได้เลยนะครับ โอเค แต่ตอนนี้เนี่ยของผมอ่ะมันไม่ขึ้น เพราะว่าใช้ Google Chrome ตอนนี้ไม่รู้มันติดปัญหาอะไรเหมือนกันนะครับ ให้เปลี่ยนเบราว์เซอร์เป็น Microsoft Edge นะครับ แล้วผมจะ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้มาเลย กด Ctrl C แล้วก็มา copy ที่ Microsoft Edge นะครับ กด Ctrl V นะครับ ปึ๊บ กด Enter นี่นะครับ แล้วเราก็โหลด Loop MIDI จากตรงนี้แทน สังเกตว่าตอนนี้มันโหลดได้แล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่ง เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เพื่อนมาเปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้น zip ตรงนี้มาให้เพื่อนคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก extract to Loop MIDI setup ตรงนี้ เพื่อแตกโฟลเดอร์มันออกมานะครับ แล้วผมจะ delete ตัว zip ทิ้งไป ดับเบิลคลิกนะครับ และทำการ install exe ลงไป แล้วเพื่อนๆก็ลงตามขั้นตอนต่างๆ ตามที่เขาบอกได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ผมลงแล้วนะ ผมจะปิดไปก่อน จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาเปิดซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Loop MIDI นะครับ ทีนี้เนี่ยให้เราตั้งชื่อ MIDI keyboard ที่เป็น Bluetooth ของเรานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า midiplus akm สามสองศูนย์ bt นะครับ Mode นะฮะที่ผมตั้งชื่อแบบนี้เป็น Bluetooth Mode เพราะว่าผมสามารถใช้ ยู เอส บี ได้ไง เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกันนะครับ ซึ่งจะตั้งชื่อให้มันแตกต่างกัน ถ้าใช้ Bluetooth Mode ก็ตั้งชื่อว่า Bluetooth Mode เลยนะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใช้ Bluetooth นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น ยู เอส บี เราใช้งานผ่านโปรแกรมทำเพลงได้อยู่แล้ว แต่ถ้าใช้ผ่าน Bluetooth เนี่ยอาจจะต้องทำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดบวก นี่นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เพื่อนๆต้องมีอีกหนึ่งซอฟต์แวร์ก็คือ MIDI Berry นะครับ ทีนี้เราสามารถไปดาวน์โหลดที่ Microsoft Store ได้เลยนะฮะเพื่อนๆสามารถ search ตรงแว่นขยายตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Microsoft Store มันก็จะขึ้นมา แล้วก็ search คำว่า MIDI Berry นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ลงโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ พอลงโปรแกรมเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า MIDI Berry ขึ้นมานะครับ และให้เราเซตค่าตามนี้นะครับ Input ให้เราเลือก ไอ สอง สามสิบสอง ก็คือ MIDI Keyboard Bluetooth ของเรา และ Output เนี่ยเราจะส่งสัญญาณไปที่ Loop MIDI ที่เราตั้งชื่อว่าเอ่อ midiplus akm สาม สอง ศูนย์ bt Mode นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ flow ในการส่งสัญญาณเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจาก MIDI Keyboard นะครับ ส่งสัญญาณไปที่ Windows สิบ นะครับ คอมพิวเตอร์ของเรา และจาก Windows สิบ เนี่ยมันจะต้องใช้ตัว MIDI Berry นะครับในการสื่อสารกันนะครับ ก็คือจากคอมพิวเตอร์ของเราก็ส่งมาที่ MIDI Berry ในขา Input รับสัญญาณมานะครับ เมื่อรับสัญญาณมาเสร็จ มันก็แปลงสัญญาณออกไปที่ Loop MIDI นะฮะก็คือส่งต่อส่งออกไปยัง Loop MIDI ตรงนี้นะครับ และจาก Loop MIDI เนี่ยจะส่งต่อไปยังอุปกรณ์ทำเพลงของเรา อันนี้คือคอนเซปต์นะครับ ต่อมานะครับผมจะทำการซ่อนหน้าต่าง MIDI Berry ส่วน Loop MIDI ตรงนี้นะครับ เราสามารถปิดหน้าต่างได้เลย เพราะว่ามันจะรันเป็น background อยู่แล้วนะครับ ปิดได้เลย ขั้นตอนต่อไปเราก็มาสร้าง external MIDI เหมือนปกตินะครับ ที่เราสร้าง MIDI keyboard ทั่วไปนะครับ ก็เลือกที่ Studio One เลือก Option แล้วก็ไปที่ external devices นะครับ เลือก add แล้วก็เลือกที่ new keyboard นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า midiplus เป็นยี่ห้อของคีย์บอร์ดนะครับ รุ่น akm สามสองศูนย์ bt Mode นะครับ ผมจะได้รู้ว่าอันนี้เราจะใช้ Bluetooth Mode นะครับ และจากนั้นเนี่ย receive from นะครับ เรารับสัญญาณจากอะไร Loop MIDI ที่เราตั้งชื่อไว้ อันนี้คือจาก Loop MIDI นะที่ผมตั้งชื่อไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ set up ในโปรแกรม Loop MIDI เมื่อสักครู่นี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลยปุ๊บ รับสัญญาณมาจาก Loop MIDI เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรากดโอเคได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ส่งต่อสัญญาณไปที่ไหนอีกแล้วนะครับ ก็กดโอเคได้เลย แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะครับ ผมก็สามารถเล่น MIDI Keyboard แบบไร้สายได้แล้วนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้มันใกล้กับสัญญาณบลูทูธของเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะลองทดสอบดูนะครับว่ามันมีความหน่วงเยอะน้อยประมาณไหนนะครับโอเคเลยนะครับ ความหน่วงก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ สามารถเล่นได้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกดอัดดูนะครับ กดดอกจัน แล้วก็ไม่เปิด metronome นะครับ โอเคเลยนะฮะ โอเค ก็เล่นได้นะครับ ลองกด Space Bar แล้วลองฟังดูนะครับ โอเคนะครับ ก็รู้สึกว่าก็เล่นได้อยู่นะครับ ความหน่วงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สามารถเล่นได้ สมมติว่าจะลองร้องแล้วลองเล่นไปด้วยสิว่ามันยังพอเล่นได้อยู่ไหมครับ ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ก็ได้อยู่นะครับ ไม่รู้สึกว่าร้องแล้วมันหน่วงๆจนแบบเอ้ยร้องไม่ถูกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าผมรู้สึกว่าตัว pitch bend นะครับ มันจะ delay มากๆเลย ไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกันนะครับ เนี่ยกดแล้วกว่ามันจะมานะครับ พอเราใช้ pitch bend เนี่ยจะเจอปัญหานี้นะครับ ส่วน modulator ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอาการหน่วงๆแล้วก็ delay เหมือนกันนะครับ แต่เวลาเรา เล่นเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่เจอปัญหานะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นที่ตัว pitch bend ของตัว midiplus หรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็เท่านี้นะครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อ midi keyboard แบบ bluetooth นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ หนึ่งเก้าเจ็ด Studio ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานกันต่อไปนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะมาตอบให้หรือมาทำคลิปให้นั่นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผม SUNSEi หนึ่งเก้าเจ็ด Studio ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อยู่ใน ความรักที่คนอย่างฉันนั้นรอคอยมาแสนนาน คนที่จะพาความเหงาทุกทรมานออกไปจากใจได้ไหมสักคน เธอคนนั้น อยู่คนใด